สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ 4 มกราคม แพ็คจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ รอบส่งวันจันทร์ที่ 5 มกราคมนะคะล็อตเก่าที่สั่งกันไว้ไหมคะ ส่งไปแล้วรอบวันเสาร์นะ อันนี้คลิปลงใหม่นะคะ คลิปลงใหม่จัดส่งให้ล็อตนี้ส่งให้วันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้ ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้เลยนะจ๊ะ ค่าส่ง 1 ต้น 2 ต้นนะจ๊ะ มีค่าส่ง 50 บาท กี่ต้นก็ส่งให้ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะ เพียงแต่ว่าฟังกันให้ชัดเจนว่า 1 ต้น 2 ต้นมีค่าส่ง 50 บาทเท่านั้นนะคะ รับปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาท CF ครบ 3 ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ รับปลายทางบวกเพิ่ม 20 บาทเท่านั้น ถูกใจไม้ต้นไหนโทรหาหรือสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 นะคะ นิสาพรบอนสี ยินดีให้บริการจ้ะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ใช้เบอร์เดียวนะคะ โทรก็ได้หรือว่าไม่สะดวกโทรก็เอาเบอร์นี้ไปค้นหาใน ID Line นะคะ แล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้าแชทไลน์ของแม่ค้าก็ส่งสติกเกอร์ พิมพ์ข้อความสั่งซื้อกันไว้ได้เลยนะจ๊ะ มาดูกันนะคะ คลิปนี้มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ต้นแรกใหญ่ๆโตๆ ใบใหญ่ๆนะคะ ชื่อว่าพลอยชมพู พลอยชมพูเป็นไม้ฟอร์มสวยนะ ฟอร์มใบเขาจะกว้าง พื้นใบสีเข้ม แล้วก็จะมีเม็ดพลอยสีชมพูแบบนี้ลอยเด่นขึ้นมา พลอยชมพูนะคะ เลี้ยงง่ายโตไวด้วย ใครยังไม่มีเก็บได้เก็บ เอาไปที่ 75 บาทนะคะ พลอยชมพู ยิ่งโตยิ่งสวย ยิ่งโตจะยิ่งสวย เม็ดพวกนี้เขาจะลอยขึ้นมาเยอะขึ้น เม็ดจะชัดขึ้น สีชมพูสะท้อนแสงเลย ตัดกับไม้พื้นสีดำๆได้ดีเลยล่ะ ชื่อว่าพลอยชมพูนะคะ 79 บาท มี 2 ต้น ถัดมาตรงนี้นะคะ ชื่อว่ามหาราณีนะคะ นี่เป็นไม้ใหม่นะ มหาราณี 120 บาทนะจ๊ะ มี 2 ต้นค่ะ ด้านหลังอันนี้เป็น หนึ่งเดียวในจักรวาลนะคะ หนึ่งเดียวในจักรวาลเอาไป 180 บาทนะ มี 1 ต้น อันนี้เป็นสายพระเนตรนะคะ 100 บาทจ้ะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ หลังจากใบนี้ก็คือหลอดนี้เป็นต้นไปเลยก็จะกัดสีแดงๆแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จะไม่มีติดเขียวแล้ว สายพระเนตร 100 บาท ถัดมาตรงนี้ชื่อว่ามณีสายชนนะคะ มณีสายชน 79 บาทนะคะ ใครชอบใบหอกๆ เริ่มเปิดหน้ามาแล้วเห็นปะ เปิดหน้าแดงๆ พื้นแดงขึ้น สว่างขึ้น กระดูกก็จะเข้มๆนะคะ ถ้าเล็กๆ เราจะเห็นเป็นพื้นใบเขาเข้มๆเนาะ 79 บาทนะคะ มณีสายชน อันนี้เป็นกาคาบพริกนะคะ กาคาบพริก ป้ายสวยๆกาคาพริกป้ายสวยๆต้นนี้ไป100บาทกาคาพริกแล้วก็อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะคะไป100บาทเช่นเดียวกันด่างสวยๆมาแล้วนะคะนี่นะจ๊ะอันนี้เป็นด่างเกยชัยจ้ะไอ้ด่างเกยชัยนะคะจระเข้ตัวใหญ่ที่สุด หน้าสวยๆเปิดๆแบบนี้เลยใครยังไม่มีเก็บได้เก็บนะเป็นไม้เก่านะคะ ด่างเกยชัยต้นนี้ขอที่89บาทนะคะมี1ต้น ก็อันนี้เป็นเหนือดวงนะคะเหนือดวงมี2ต้นในกระถางด้วยป้ายแล้วทั้ง2ต้นนะคะเหนือดวงกระถางนี้ขอที่150บาทนะคะ150บาทย้ำว่ามี2ต้นในกระถางแล้วก็ป้ายทั้ง2ต้นเลยนะคะเฉลี่ยตกต้นละแค่75บาทเองนะไปแยกก็ได้หรือเลี้ยงเป็นฟอร์มกอก็ได้150บาทนะคะเหนือดวง อันนี้เป็นมังกรทองค่ะทรงใบสวยๆเลยนะคะมังกรทองเอาไป79มี1ต้น ทับทิมนครนะคะทับทิมนครต้นนี้เอาไป200บาทมีต้นเดียวนะคะทับทิมนคร มณีล้อมเพชรจ้า หน้าสวยๆตรงปก original ติดด่างมาแล้วแบบนี้เลยเป็นไม้ compact นะเดี๋ยวขยับให้ดู นะคะใบหนาแข็งแรงหน้าสวยเลยมณีล้อมเพชรนะคะไป90บาทนะมี2ต้น ด้านหลังอันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ที่สวนของแม่ค้าเองนะคะยังไม่ได้ตั้งชื่อ นะคะแต่ทำจำนวนติดไว้สวยมากนะคะสวยมาก ให้อยู่ที่550นะคะยังไม่เคยแบ่งใครออกไปเลยอันนี้ต้นแรกที่แบ่ง ต้นแรกที่แบ่งนะคะลูกไม้นะอันนี้550บาทถัดมาตรงนี้เป็นไม้เมล็ดฟอร์มกอนะคะไม้เมล็ดฟอร์มกอแบบนี้เลยเป็นลายแบบนี้เลยนะจ๊ะ มันมีด่างๆในนี้ด้วยเห็นปะ เนี่ยมันแทงๆขึ้นมาเยอะแยะเลยอะนะคะไปเลือกเอาไปคัดเอานะคะเป็นไม้เมล็ดเนาะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะกระถางนี้ถ้าใครรับให้อยู่ที่200บาทนะคะแจ้งว่ารับไม้เมล็ดได้นะ200บาทมีหลายต้นนะคะมันแทงขึ้นมาเนี่ยแล้วมีด่างๆอันนี้อีกต้นเห็นปะ ไม่ซูมฮึบนั่นน่ะ อันนู้นน่ะ <laughs> กล้องไม่ซูมเดี๋ยวนะชึบ เห็นปะมีด่างๆขึ้นมาอีกนะนะคะ200บาทนะคะไม้เมล็ดต้นนี้กระถางนี้ถ้าใครรับแจ้งได้ แล้วก็ขยับมาตรงนี้เป็น ตุ๊กแกหน้าแดงนะคะตุ๊กแกหน้าแดง ตุ๊กแกหน้าแดงอยู่ที่180บาทนะจ๊ะเขาขายกันอยู่350อัพอยู่เลยนะแม่ค้าแบ่งให้180นะคะไปฟอร์มไปขุนต่อขึ้น8นิ้วปล่อยต่อได้สบายๆยังหากันอยู่ให้ควักยังไม่มีในท้องตลาดเท่าไหร่ ตุ๊กแกหน้าแดงนะคะ180บาทไม้ทุกต้นของแม่ค้าอยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วนะคะจัดส่งให้ทั้งกระถางเลยมีป้ายเขียนชื่อบอนติดไปให้ด้วย CF 1ต้น2ต้นมีค่าส่ง50บาทรับ3ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีรับปลายทางบวกเพิ่ม20บาทเท่านั้นนะคะสนใจต้นไหนอะไรยังไงก็สอบถามหรือโทรสั่งซื้อได้นะคะไลน์ก็ได้โทรก็ได้ที่เบอร์นี้ 0805194988 นะคะถัดมาตรงนี้ไม้เหลืองเผื่อใครชื่นชอบมีชื่อว่าเหลืองเพชรอุทัยเอาไป79บาทนะคะ อันนี้เป็น อะไรนะจันทเทพบุตรค่ะ จันทเทพบุตรแต่เขายังด่างไม่เยอะ แต่มีเชื้อด่าง มีเชื้อด่างแต่ยังด่างไม่เยอะนะคะ ไปเลี้ยงต่อไป up size กระถางเลยเผื่อจะเปิดชมพูด่างชมพูฮับฮาบขึ้นมาใบไหนก็ได้นะคะ แบ่งปันให้นะคะ เอาไป 90 บาทละกัน ราคาแบ่งๆให้เลยนะคะ แบ่งปันกันไปลุ้นเลยจ้ะ อันนี้เป็น Sunset Sky นะคะ Sunset Sky กระถางนี้เอาไป 130 บาทต้นโตนะ ด่างสวยด้วย ป้ายสวยด้วย 130 บาท อันนี้เป็นกิตติมาศเจตจิรานะคะ ไป 90 นะ มี 1 ต้น นางวิชุดานะคะ นางวิชุดาอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ มีต้นลูก มีต้นหน่อด้วยนะคะ นางวิชุดากระถางนี้เอาไป ให้ไป 90 บาทละกันจ้ะ มีต้นเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นร่ำรวย ร่ำรวยก็เอาไป 90 บาทสวยอะใบกลมและป้ายด้วยนะ ร่ำรวยนะคะ 90 บาทมี 1 ต้น ขยับมาอันนี้เป็นไม้เก่าชื่อว่าเรืองพระนารายณ์เป็นไม้กัดสี ยิ่งโตยิ่งกัดสีกัดลายเข้าไปใบจะสีสว่างขึ้น ใบจะสีสว่างขึ้น ความเขียวตรงนี้จะหมดไปลายพวกนี้เขาจะขยายวงกว้างขึ้นนะคะ เรืองพระนารายณ์นะไป 90 บาทนะจ๊ะ ถัดมาตรงนี้ไม้เหลืองอีกต้นหนึ่งชื่อว่าทองรัตนโชตินะคะ ทองรัตนโชติกระถางนี้ขอ 120 บาทนะจ๊ะ เป็นไม้ออกกระดูกสีดำพื้นเหลืองแล้วก็จะกัดลายออกสีจุดๆแดงๆ ด้านหลังตรงนี้เป็นสีเลิกงามนะคะ ฟอร์มเริ่มกัดลายมาแล้วนี่ เริ่มกัดลายมาแล้วนะคะ สีเลิกงามเอาไปขอ 100 บาทนะคะ กระถางนี้ขอ 100 บาทโตแล้วล่ะ ไปตั้งต้นแม่ได้เลย สุดท้ายตรงนี้เป็นมนบางแสน อันนี้มนบางแสนนะคะ มนบางแสนมีสกิดไปป้ายเขียวเป็นไม้พื้นชมพูแล้วก็จะป้ายเขียวป้ายเขียวแบบนี้ อันนี้ยังป้ายไม่เยอะ ยังป้ายไม่เยอะแต่มีเชื้อป้ายทุกใบนะ มีเชื้อป้ายทุกใบนะคะ แบ่งให้เอาไปที่ 79 บาทละกันมนบางแสนนะคะ มีต้นเดียวจ้ะมีต้นเดียว พื้นสีมันสวย ลักษณะพื้นสีมันสวยแล้วมันจะมีความป้ายเขียวสาดสีเขียวเข้ามานะคะ เห็นไหมเป็นลาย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 แบบนี้นะ มนบางแสน 79 บาท เรียบร้อยจ้าสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะ ถูกใจต้นไหนยังไงอย่าลืมโทรหาหรือสั่งซื้อกับแม่ค้าได้ที่เบอร์ 0805194988 นะคะ นิสาพรบอนสียินดีให้บริการนะคะ โทรก็ได้ทักไลน์ก็ได้ได้ทุกช่องทางจัดส่งให้รอบพรุ่งนี้นะคะ ไม้ราคาหลักสิบเท่านั้นเอง CF ครบ 3 ต้นบางทียอดยังไม่ถึง 300 เลย จัดส่งให้ฟรีอีกต่างหากนะคะ แฟร์สุดๆ และงานส่งทั้งกระถางด้วยนะคะ หนักๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแม่ค้าจะได้กำไรนะคะ ได้กำไรนิดหน่อยก็เอาไปทัวกับค่าส่งให้ลูกค้านั่นแหละ ค่าส่ง EMS อะมันแพงนะจ๊ะ ใครเคยใช้บริการไปรษณีย์ส่งแบบ EMS อะราคามันสูง เขาก็จะเข้าใจดีว่าแม่ค้าร้านนี้แทบจะไม่ได้บวกอะไรเลย แทบจะไม่ได้อะไรเลย ไม้ราคาหลักสิบ ค่าส่งก็ปาไป 70-80 แล้วอะถ้าซื้อ 3 ต้นนะคะ นะค่าแพ็คค่าอุปกรณ์อะไรอีกเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันอุดหนุนเกษตรกรไทยนะคะราคาหลักสิบเท่านั้นหลักสิบหน่อยๆหลักร้อยนิดๆถ้าเห็นว่าต้นไหนราคาจะไปต่อได้รีบ F เลยลูกค้าเอาไปฟอร์มไว้เอาไปขึ้นกระถาง8นิ้วก็ได้นะคะแล้วลูกค้าเอาไปวางขายตามตลาดต้นไม้วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์หรือจะไปไลฟ์สดต่อก็ได้ให้เป็นราคานี้นะคะเป็นราคานี้เลยลูกค้าไปบวกเพิ่มเอานะไปบวกต่อเอานะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้ค่ะเช่นเคยมีความสุขนะคะสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ